ขออนุญาตครับ ชื่อร้านอะไรครับพี่ ร้านแกงป่าราชบุรี ครับผม ผัดเผ็ดไก่ครับผม ครับ ครับคนมุงนะฮะมุงเหมือนแจกจริงครับเนี่ยฮะ เพื่อนๆดูครับ นะครับ ดูผู้คนเนืองแน่นขนาดไหน คน รถไฟฟ้าวิ่งผ่านศาลากลางครับ โอ้ร้านนี้มัน ร้านนี้นี่เหมือนแจกฟรีแล้วครับ ข้าวแกงฮะ เหมือนแจกเลยครับ คนมุงมาก ของก็น่ากินเลยครับ นะต่อแถวยาวเบอร์เลยฮะ ขายเหมือนแจกเลยขายดีแล้วอร่อยมาก นี่ครับ ปรุงตรงนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ ขายดีมากเลยพี่ร้านพี่ขายเหมือนแจกเลยเนาะ คนแน่นมาก นี่ครับ ความอร่อยอยู่นี้ครับเนี่ยฮะ เชฟใหญ่อยู่นี่ครับ ขออนุญาตครับ ชื่อร้านอะไรครับพี่ ร้านที่ ร้านแกงป่าราชบุรี ครับผม นะครับ ครับคนมุงนะฮะมุงเหมือนแจกจริงครับเนี่ยฮะ เพื่อนๆดูครับ นะครับ ดูผู้คนเนืองแน่นขนาดไหน คน คนรอมันยี่สิบสามสิบคิวครับนะฮะแถวยาวไปนู่นเลยครับ นะฮะ เดี๋ยวดูเขาทำแป๊บนึงครับเดี๋ยวไปต่อที่อื่นต่อ นะฮะ ผัดเผ็ดไก่ครับผม ร้านแกงป่าราชบุรีครับผม อันนี้เป็นตลาดคลองถมพระสมุทรเจดีย์ครับผมนะฮะอยู่หน้าตลาดเลยร้านนี้ นะฮะ โอ้กิน นะครับอืม
ถ่ายถ่ายได้แต่ไม่มีดังไม่มีดัง
<laughs>
ผัดผัดเร็วเร็วเร็วพี่เขาถ่ายเออนะ อันนี้นะครับคือผัดพริกแกงนะครับ
ครับผม
ตอนนี้คือผัดพริกนะครับ โอ้มาแล้ว เมนูนี้เมนูเมนูอะไรผัดพริก ผัดพริกหน่อไม้
อันนี้อ่าอันนี้ผัด ไก่ผัดเผ็ดผัดเผ็ดครับผมมันเดี๋ยวมีผัดหน่อไม้ต่อครับเนี่ย โหร้านนี้ ขายดีจริงๆนะฮะดูคนฮะ แล้วไปดูด้านหน้าเขามีอะไรบ้างครับเราเดินดูก่อน ดูดูลูกค้าเขาเนืองแน่นขนาดไหนดูเลยครับ เชิญครับ เนี่ยแน่นยาวถึงนี้ครับ ขายเหมือนแจกเลยครับ ครับมีแกงหลากหลายมากครับ
เจรถครับเจรถครับเจรถอยู่ไหนครับ
อันนี้เสร็จแล้วแป๊บเดียวฮะ ต้องทำสองคนครับงั้นไม่ทันครับขายดีมากๆมีสองเตาครับ อืม สีสัน สุดๆเลยครับ รสจัดจ้านแน่นอน นะครับ ขอบคุณครับ นะครับโอ้โห นี่เสร็จแล้วก็นี่ผัดผัดต่อครับเนี่ย ฝั่งนี้ผัดต่อนะฮะเตรียมล้างกระทะแล้วฮะ โอ้ตลาดตลาดใหญ่มากนะครับ เราวันนี้เราเก็บงานละเอียดนิดนึงค่อยๆไล่ไปไล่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 ร้านเด็ดๆไปหลายๆร้านฮะ ร้านไหนขายดีเราแวบเลยเข้าไปดูเลย โอ้โห ถ้าแสบตาครับผม แล้วจัดจ้านขนาดไหนฮะยังไม่ได้กินนะ ยืนใกล้กับยืนใกล้กับสะดุ้งแล้วครับ นี่ฮะอันนี้เมนูผัดผัดหน่อไม้ครับผม
หน่อไม้หมูสับครับ
หน่อไม้หมูสับครับผม อันนี้เราขายเฉพาะวันอังคารกับวันศุกร์ใช่ไหมตลาดนี้
ใช่ครับตลาด มีวันอังคารวันศุกร์ครับ
มีมีอังคารวันศุกร์สองวัน
ห้าพี่เหนียว
นะครับ เข้ามาก็คนเต็มครับ เดี๋ยวดูผัดเสร็จ ครับ กระทะหนึ่งนี่หมูกี่โลสองโลป่ะเนี่ย
หน่อไม้กิโลพี่เอก
หน่อไม้สองโลหมู หมูประมาณสองอ๋อสองโลเท่ากัน นะฮะ แป๊บเดียวฮะ มืออาชีพครับแป๊บเดียว นี่นี่ปรุงปรุงเครื่องมาครับอีกหน่อยเพิ่มอีกหน่อยครับ
ยำปลาดุกฟูแม่มึงอ่ะ
ครับใส่พริกครับ ร้านนี้จัดจ้านมากๆครับ นะ ร้อยครับแป๊บเดียวเขาปรุงมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ แกงป่าราชบุรีครับผม เดี๋ยวนะครับ ปรุงนิดหน่อย เรียบร้อยครับ ขอบคุณมากนะครับ ไปแล้วครับขอบคุณครับ